เพราะว่าเหมือนรู้สึกผ่านคิวไปหลายแล้วอะ <laughs> เฮ้ย นมสดชาไทยกาแฟ โอ้โหยับ
มีด้วย
ใช่ไหม คืนคิวก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
อ๋อ
คืนคิวก่อนเดี๋ยวไม่ทัน
ครึ่งทางแล้วนะ
ถึงเท่าไหร่แล้วเตอร์
3ไม่ทัน
อ๋อไม่ทัน
ขอบคุณนะคะ
80อันนี้เอาแข็งก้อนไปร้อนไปไหมไม่เอาไม่เอาเนาะ นั่นมาสิ110 บาท
60เอง60 บาทตัวนี้นะ ขอบคุณนะคะ
15
หนึ่งบัตรคิวได้10 แก้วหนึ่งคนจับได้แค่บัตรเดียวนะ ลูกค้าก็ต้องเดินวนไปตรงนู้นดิจะส่งให้ทางนี้ซะหน่อยไม่มีน้ำอกน้ำใจเลย คิวที่14ค่ะ คิวที่14มีไหมคะ